ภาคตัดกรวยที่ใครว่ายากแต่พี่ถั่วชอบมากเลยรู้เปล่า ภาคตัดกรวยนะครับน้องมันจะมีอยู่สี่รูปคือ หนึ่ง วงกลม สอง พาราโบลา สาม วงรีและ สี่ ไฮเพอร์โบลาคลิปนี้พี่ถั่วมาพาดูวงกลมก่อนมันคืออะไรยังไง พี่ถั่วจะวาดรูปให้ดูนะ อันนี้คือพิกัดฉาก x y นะ สมมุติว่าวงกลมอยู่ตรงนี้อ่าพี่ให้วงกลมอยู่ตรงนี้ มีจุดศูนย์กลางเราเรียกว่า center center เป็นจุด เอช เค แล้วกัน เอช เค วงกลมคือเซตของจุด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 บนขอบนี้ ที่ห่างจากจุดศูนย์กลางจุดนี้เป็นระยะเป็นระยะทางที่เท่ากันโดยตลอดพี่จะให้ระยะทางนั้นคือรัศมี รัศมีนั้นคือ r r นะ ให้จุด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 รอบเนี่ยเป็นจุด x y ใดๆนี่เป็นจุด x y คราวนี้พี่ต้องการหารัศมีวงกลมพี่จะหายังไงล่ะครับพี่ขอแยกมาเขียนเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะ รัศมีคือตรงนี้ อ่ะพี่ขอขยายนิดนึงอันนี้คือ r อันนี้จุด x y ใดๆอันนี้จุดศูนย์กลาง center เอช เค อ่าพี่ขอซูมเข้าไปตรงนี้นะนี่มันเป็นวงกลมใหญ่ใช่ไหมพี่ขอซูมเข้ามาเอาแค่ตรงนี้พี่จะหาระยะห่างตรงเนี้ยรัศมีเนี่ยว่าจะหายังไงพี่ขอตีเส้นอะไรปึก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 เป็นสามเหลี่ยมอะไรครับสามเหลี่ยมมุมฉากพีทาโกรัสนั่นเอง พี่มาดูก่อนอ่ะพี่ขอระยะนี้ก่อนพี่อยากรู้ระยะนี้มันคือระยะห่างในแนวแกน x ใช่ไหม ก็คือตรงเนี้ยมันจะเป็นค่า x พี่เอา x ไปลบกับ h พี่จะได้ระยะตรงนี้ว่า มันคือระยะของ x ลบ h ระยะนี้บ้างมันคือระยะห่างเหนือแกน y มันก็คือเอา y ลบกับ k นั่นเองใช้พีทาโกรัสหา r r พีทาโกรัสบอกว่าอะไรที่อยู่ติดเหลี่ยมให้เราไปยกกำลังสองก่อน แล้วค่อยรวมกันพี่เอา x ลบ h ทั้งหมดกำลังสอง บวกกับ y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองแล้วจับเข้ากับด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสอง r กำลังสองพี่จึงได้สมการวงกลมสมการนี้มันก็แค่นี้เอง มันง่ายมาก